สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาไปรีวิวคาเฟ่ในภูผาม่านที่ทุกคนห้ามพลาดกันค่ะ โดยการเดินทางของเราจะปักหมุดเริ่มต้นที่เซเว่นภูผาม่าน โดยจุดหมายแรกของเราก็คือผาม่านฝัน ผาม่านฝัน คาเฟ่ที่หลายๆคนก็คงจะนึกถึงเวลามาภูผาม่าน ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์คนก็จะค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ช่วงเวลาที่เราไปค่อนข้างที่จะเช้า ก็เลยยังไม่ค่อยมีคน
นอกจากเครื่องดื่มก็ยังมีเค้กและก็เบเกอรี่ที่อยากให้ทุกคนมาลองกัน ในร้านก็จะตกแต่งเป็นสไตล์มินิมอลสี earth tone และที่นี่ก็ติดกับภูเขา เวลาเรามองออกไปก็จะเห็นวิวภูเขาสวยมากๆ
ตรงนี้ก็จะเป็นด้านบนของคาเฟ่ที่เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งของผาม่านฝัน ที่นี่เปิดให้บริการทุกวัน โซนคาเฟ่จะเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง หกโมงเย็น สำหรับใครที่สนใจจะมาทานอาหารหรือว่าติดต่อที่พัก สามารถติดต่อได้ที่เพจผาม่านฝันได้เลย เราจะทำการเดินทางออกจากผาม่านฝันเพื่อไปยังสถานที่ที่สอง ฟาร์มคิด
ที่ต่อมาก็คือฟาร์มคิดนะ ใครที่เป็นสาย local vintage เนี่ยจะต้องชอบที่นี่แน่นอน
และที่นี่ก็คือเครื่องดื่มอร่อยทุกอย่างเลยนะ ราคาก็คือน่ารักมากๆ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศร่มรื่นเนี่ยก็ต้องมาด้วยเพราะว่าที่นี่ติดทุ่งนาแล้วก็ติดถนนด้วย มาก็คือไม่หลงแน่นอนค่ะ
พี่เจ้าของร้านบอกกับเราว่าฟาร์มคิดเนี่ยเกิดมาจากการที่เพื่อนมาเที่ยวหาแล้วไม่มีที่นั่งกินกาแฟชิลๆกัน พี่เขาก็เลยเปิดร้านกาแฟเองซะเลย เนี่ยมีที่นั่งให้ทำงานด้วยนะ ฟรี ไวไฟ ด้วย วันที่เรามาเนี่ยพี่เจ้าของร้านทดลองเปิดมุมใหม่มุมวันแรกก็คือมุมดริปกาแฟสด เดี๋ยวพี่เขาจะดริปกาแฟให้เราดูนี่ไง พี่เขาดริปแค่ตรงนั้นเลย พี่เขาใจดีให้เราชิมฟรีกับเพื่อนคนละแก้ว จะดีมากๆ สำหรับใครที่อยากมาร้านเปิดเจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่ง หยุดวันจันทร์ แล้วที่เนี่ยพี่เขามีที่พักด้วยนะ สำหรับใครที่อยากมาค้างคืนที่ภูผาม่านก็ติดต่อที่พี่เขาได้ ผ่านเพจฟาร์มคิดได้เลย
เราจะไปคาเฟ่โซนถ้ำค้างคาวกันบ้าง โดยเราจะเลี้ยวซ้ายตรงแยกโรงเรียนคริสต์ แล้วเราก็จะไปที่ที่สาม ไหนาการ์เด้นเฮาส์
พอเราเข้ามาในร้านสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือสั่งเครื่องดื่มกันก่อนเลย ที่นี่นอกจากเครื่องดื่มแล้วก็ยังมีเบเกอรี่ขนมเค้กแล้วก็ของทานเล่นด้วยนะ ก็สามารถสั่งที่พี่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลย บรรยากาศภายในร้านแล้วก็การตกแต่งก็จะให้ feeling สไตล์อังกฤษ พอมีหนังสือตุ๊กตาแล้วก็ดอกไม้มาตกแต่งเพิ่ม แล้วยิ่งทางร้านเนี่ยเปิดเพลงคลาสสิกก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นขึ้นมากๆ นอกจากบรรยากาศในร้านเนี่ยเราก็ยังชอบสวนของเขามากๆเลยนะ เขาตกแต่งสวนได้สวยด้วยแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างนอกที่เป็นสวน แล้วก็มีกังหันลม ชิงช้า ที่นี่มุมถ่ายรูปค่อนข้างที่จะเยอะ อย่างชิงช้าเมื่อกี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ซุ้ม prop ถ่ายรูปที่เขาจะเปลี่ยนไปตามฤดูแล้วก็เทศกาลต่างๆ เราจะพาไปดูวิวบนดาดฟ้ากันบ้าง ที่นี่วันไหนถ้าฝนตกก็จะมีหมอกบังภูเขาสวยมากๆ หรือถ้าใครที่มาตอนเย็นก็จะได้เห็นฝูงค้างคาวบินผ่านแบบใกล้สุดๆเลย
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีที่พักสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวแล้วค้างคืนที่ภูผาม่าน ก็สามารถติดต่อสอบถามหรือจองที่พักได้ที่เพจไหนาการ์เด้นเฮาส์ สถานที่สุดท้ายเราจะออกจากไหนาการ์เด้นเฮาส์ผ่านทางหน้าถ้ำค้างคาว และปลายทางของเราก็คือ อยู่ผาม่าน พอเข้ามาเราก็จะเจอกับเสาโทริอิ ไฟแดงแล้วก็ทางม้าลายที่ถือเป็นจุดเช็คอินของที่นี่ โดยอยู่ผาม่านเกิดจากความชอบของพี่เจ้าของร้านที่ชอบการ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่น ก็เลยตกแต่งคาเฟ่เป็นสไตล์ญี่ปุ่น
และแน่นอนเมนู recommend ที่นี่ก็คือมัทฉะลาเต้แล้วก็ชาเขียวต่างๆ คือดีงามมากๆ
เข้าไปในร้านก็จะไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะ เป็นคาเฟ่เล็กๆ มีประมาณสี่โต๊ะพอให้คนนั่งได้ แล้วก็แอร์เย็นฉ่ำมาก บรรยากาศยามเย็นก็จะมีค้างคาวบินผ่านหน้าคาเฟ่ด้วย ใครที่ไม่ได้ไปดูตรงหน้าถ้ำค้างคาวก็สามารถมาดูที่นี่ได้ สวยมากๆ ที่นี่มีที่พักแล้วก็ลานกางเต็นท์ด้วยนะ สำหรับใครที่อยากจะมาก็สามารถติดต่อได้ที่เพจอยู่ผาม่านได้เลย สุดท้ายก็ฝากมาเที่ยวภูผาม่านกันเยอะๆนะ ภูผาม่านเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ภูเขาหรือว่าคาเฟ่สวยๆ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายที่เรายังไม่ได้เสนอให้ทุกคนดูไป ก็ฝากมาเที่ยวภูผาม่านกันเยอะๆนะคะ